สวยหล่อความสามารถครบนะคะ
เดี๋ยว ครบเลย
มีวิธีการดูแลตัวเองค่ะคุณเจมายังไงบ้าง
อืม ก็นอกคือผมเชื่อว่าเรื่องการที่เราจะดูแลภายนอกหรือผิวหน้าของเราเนี่ยร่างกายเราเราต้องดูแลจากภายในด้วยครับผมถ้าเกิดสมมติเรานอนพอนะครับกินในสิ่งที่ถูกต้องนะครับแล้วก็กินวิตามินหรือว่าบำรุงร่างกายเราให้ถูกที่ถูกทาง
ค่ะ
ตามที่ร่างกายเราควรจะได้ครับแค่นี้หน้าตาของเราก็จะดู fresh แต่ถ้าเกิดบางคนอยากให้มัน fresh ขึ้นกว่านั้นอีก
อ่า
บางทีเราจะทำยังไงอะครับทาครีมอย่างเดียวบางทีครีมบางยี่ห้อก็แพ้
เพิ่ม ครีมทุก
ค่ะ
บางทีใช้บาง product ก็แพ้
ใช่ใช่เพราะแต่ละคนผิวพรรณไม่เหมือน
เราจะยิ่งหนักเข้าไปอีกใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราต้องมาถามคุณหมอ
ผู้เชี่ยวชาญคุณหมอ
นี่ครับพี่ๆใส่สูทขาวทั้งหลายนะครับคือผู้เชี่ยวชาญที่จะสามารถทำให้หน้าคุณใสเด้งเป็นตูดเด็กเลยครับ
อยากนะคะเคยเห็นตัวเด็กใช่ไหมคะ
ที่จริง ที่จริงผมก็ไม่ค่อยเห็นด้วยกับไอ้คำพูดคำนี้เท่าไหร่แต่ว่าเห็นเขาพูดกันผมก็เลย
อ่าฮะ
ตามนั้นแหละครับตูดเด็กหน้าใสครับ
จริงๆเออนะบอกว่าคือเด็กอ่ะผิวเขาโดยเฉพาะ
ครับผม
ไหนไหนมีเด็กในงานไหมเอามาดูหน่อยสิ
ดูก้นหน่อยสิก้นเด็ก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
<laughs> ว่าจะใสเหมือนตัวเด็กยังไง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเปิดโทรศัพท์ดูได้
อ๋อ
แต่ว่า ถึงบอกว่านั่นแหละครับคือถ้าเราอยากจะทำให้หน้าเราใสหน้าเรารู้สึกมั่นใจในการออกจากบ้านนะครับบางคนมี
ค่ะ
รอยฝ้าบางคนรู้สึกช่วงนี้คล้ำเพราะว่าเจอแดด
เจอแดด
สิวขึ้นใต้ตาดำอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างผมเนี่ยครับทำงานหนักรับรอง
ค่ะ อืม
เออจริง
ใต้ตาดำแน่ๆครับเป็นแพนด้าเลยครับบางทีต้องใส่แว่นตลอดเวลา
จะเห็น จะเห็นชัดเนาะเวลาแบบเราใช้แบบร่างกายเราเยอะ
จริงเหรอไม่เคยเห็นเลยอ่ะไม่เคยเห็นความเป็นแพนด้าของคุณเจมา
จริงเหรอครับ เวลาเรามาที่ The Touch เราต้องเตรียมตัวมาดีครับผม
ๆ
อ๋อมีใครเคยเห็นไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคุณ
มี
แต่
เจมส์ถ้าเป็นแพนด้าที่นี่ช่วยได้เขามีโปรแกรม
ครับ
Smoothing Eye
ใช
ว้าว
เน้น่รอบดวงตาโดยเฉพาะประมาณ 15 นาทีเองจริงๆใช่
5 นาทีแป๊บ แป๊บเดียวเองนะครับ
ใช่เราจะมีเครื่องแล้วมีตัวทรีทเมนต์ช่วยบำรุง
แต่ว่า
โอ้
รอบดวงตาโดยเฉพาะ
ครั้งหน้าก็จะเห็นผลเลยค่ะ
จริง
ใช่
จะเหมาะกับ
เหรอครับ
ค่ะ
คนที่ไม่ค่อยมีเวลาดูแลตัวเองอย่างคุณเจมมาเนี่ยเวลาน้อย
ถูกต้อง
ครับ
แล้วเวลาเข้ามาทีก็อยากจะให้เห็นผลเลยเนาะไม่เจ็บค่ะนอนสบายๆได้พัก
ครับ ครับผม
ใช่
ผ่อนด้วยแล้วก็นอนหลับไปได้เลยเนาะเพราะฉะนั้นกับลูกค้าที่ได้รับไปแล้วก็สามารถใช้โปรแกรมนี้ได้นะคะ Smoothing
อืม ใช่ ครับผม
ทดลองฟรี
Eye
อืม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะเขาบอกว่าทดลองมาแล้วไงก็เลยกล้าบอก
ก็เลยกล้าบอกใช่ไหมครับว่ามันเยี่ยมเลย
กล้าบอกค่ะ ใช่ค่ะนะสำหรับ Smoothing Eye นะแล้วก็จริงมีโปรแกรมอื่นๆอีกมากมายจริงๆนะคะก็ลองสอบถามมาดูเพราะว่า
ใช่ครับ คือทุกคนจะมีปัญหาไม่เหมือนกันผมเชื่อทุกคนที่นี่รู้อยู่แล้วแหละว่าเราอยากจะจัดการอะไรบ้างแต่บางทีเราอาจจะแค่ไม่กล้าที่จะไปบอกใคร
ไม่เหมือนกันใช่ มีปัญหาตรงไหน ถูก
ค่ะ
เออ
รับรองครับไม่ต้องบอกผมครับมาบอกผู้เชี่ยวชาญครับผมไม่อยากรู้ครับผมแค่อยากให้คุณรู้ว่ามีคนที่พร้อมจะรับฟังคุณมากกว่าผมครับผมนี
ใช่ค่ะโอ้
่
แล้ว
ผมรู้ไปผมก็ไม่ได้ช่วยอะไรได้นอกจากจะบอกว่า
มาเถอะครับมาที่เดอะทัชเลยครับ
<laughs> มาที่นี่ครับ
จบหล่อตลอดเลยคนนี้
ครับผม
ก็บอกว่าที่นี่นอกจากเราไม่ได้ดูด้วยตาเปล่าเราใช้เครื่องมือ
อ่า
อืม
นะคะในการตรวจสอบนะคะเพราะว่าปกติเราส่องกระจกเราจะเห็นแต่ผิวด้านนอกเนาะ
ใช่ อืม
ใต้ผิวหน้าของเราบางทีเราก็ไม่รู้หรอกว่าเอ้ยผิวโครงสร้างผิวเราเป็นยังไงอะไรยังไงก็มาตรวจกับเครื่อง 4D Analysis ค่ะเขาบอกว่าเป็นเครื่องสแกนแบบ4มิติเลย
ครับ เนี่ยถ้าเกิดทุกคนมานะงานจะอยู่ตรงนู้นนะครับที่มี
เห็น
ใช่
ใช่
เครื่องใหญ่ๆที่
ค่ะ
สีขาว
เป็นเครื่องอุโมงค์เอาหน้าเข้าไปเซลฟี่เหมือนที่คุณเซลฟี่กับคุณเจม
อืม
ๆเออ
มาค่ะ
เหมือนเล่นเกมเลยนะครับผม
ใช่ค่ะหลับตาแค่แบบว่าแชะแชะแชะสามแชะเท่านั้นเอง
<laughs> ใช่ ใช่
ครับ
เดี๋ยวสแกนออกมาเลย
เมื่อกี้ คุณเจมมาก็ได้บอกแล้วเนาะบางทีก็กังวลเรื่องใต้ตาบ้างหรือว่าผิวบ้างก็มีทำทรีทเมนต์บ้างใช่ไหมคะบางที
ใช่ใช่ ใช่ใช่ ครับก็บางทีถ้าว่างเราก็ไปครับเราก็ไปทำทรีทเมนต์ตามที่ที่เราแบบใกล้บ้านเราหรือที่ที่เรา
ไว้ใจ
ไว้ใจอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อที่ว่าบางทีเราทำงานหนักไม่มีเวลาจริงๆเราก็ต้องใช้วิธีที่เขาเรียกว่า
ค่ะ
ถูกต้อง
ทางลัด
ดีรัดแล้วก็
ได้มาตรฐาน
ได้ผลด้วยครับผมที่สำคัญได้ผลครับผมอืม
ใช่ค่ะ แต่ว่าถ้าผู้ชายบางคนบอกว่าเป็นสมัยใหม่ไงบางทีคุณผู้ชายก็ยังแบบ ความเข้าใจแบบเดิมๆว่าสถาบันความงามมันเหมาะแค่ผู้หญิง
ใช่ ใช่ครับ ครับ
มันจะมีเฉพาะแค่ผู้หญิงค่ะที่เดินเข้าผู้ชายไม่ค่อยเดินเข้าหรอกแต่ถ้าอยากจะเชิญชวนคุณผู้ชายค่ะคุณเจมา
ครับ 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 คือผมเชื่อว่าไม่ว่าผู้ชายผู้หญิงนะครับ
เชิญชวนนิดนึง
ความมั่นใจเป็นเรื่องสำคัญมากไม่ว่าเราจะทำงานเราจะ ไปเรียนหรืออะไรก็ตามเนี่ยครับจะไปหาแฟนจะไปออกเดทคือมันต้องมีความมั่นใจครับเพราะฉะนั้นการที่ถ้าเรารู้สึกว่าผิวหน้าเรา มีปัญหาหรือว่ามีสิ่งที่เราอยากจะ แก้ไขนะครับ
ค่ะ
มันก็เป็นการบั่นทอนความมั่นใจของเราแล้วเพราะฉะนั้นนะครับเราควรจะไปจัดการเรื่องพวกนี้ครับแล้วเราจะมีความมั่นใจในการทำทุกอย่างมากขึ้นครับผม
นี
อ่าจริงค่ะจริง
เห็นไหมอันนี้บอกว่าเป็นเรื่องจริงนะคะ
ก็จะช่วยให้แบบว่าด้านการงานเข้ามาง่ายขึ้น
ครับ ครับ
ใช
ถูกต้องครับ
ค่วามรัก
ถูกต้องครับ
รัก
เข้ามาหรือยังคะ
ยังครับ
<laughs>
สมองดี
อันนี้อะไรมุ่ง <laughs> ไม่มีหลุดไม่มีหลุด
เราก็แบบว่าเออเผื่อเคิมเคิมไงเผื่อเคิมเคิม
ไม่เลย
เออ
แล้วยิ่งไปก็จะแบบเผื่อหลุดหลุด
ยากครับ ยากครับ
เออ อะไรมุ่งแต่เรียนนะคะ
ครับผม
รักไม่มุ่งมุ่งแต่เรียนและงานใช่ไหมคะ
ครับผม ครับครับ
อ่า
ครับ แล้วก็รักแมวครับรักแมว
ทำไมแฟนคลับต้องหัวเราะด้วย
รักแมวครับ
อ๋อ
รักแมวรักแมว
เราก็ลุ้นนะแบบว่าเห็นคุณเจมาเขามาในวงการเนี่ยกี่ปีแล้วนะคะ ห้า
ปีละ
5 ปีครับ
ไม่เคยเห็นแบบว่ามีข่าวกุ๊กกิ๊ก
ห้าเลยเหรอ
มี
กุ๊กกิ๊กอะไรอย่างเงี้ย
ต้องกลับไปดูย้อนหลังเยอะเลยครับ <laughs> มีครับมีไหมครับ
เอาที่แบบว่า
เห็นไหมมี
เอาที่เป็นเรื่องจริงอ่ะ
อ๋อไม่มีครับผม
เออ
ไม่มีครับ ก็เขายังไม่มาก็ยังโอ้ยยัง 23
อ่า
โอ้ยแฟนที่มีอยู่ก็ดูแลไม่ไหวแล้วใช่ไหมคะ
อยู่เลยครับรีบไปไหน ผมบอกแล้วนะครับอย่าฝากชีวิตไว้กับผมครับ แต่ถ้าจะเลี้ยงผมได้ครับผม เลี้ยงเป็นลูกได้ครับได้เลี้ยงเป็นรุ่นพี่ได้
เลี้ยงเป็นลูกเลี้ยงเป็นลูกโอ้โห
เออ
ครับผม
แค่นี้ก็เอ็นดูกันจะแย่แล้วใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่
มา
ผม
ค่ะ
กันตั้งแต่เช้าก่อนห้างเปิดอีก
จริงเออมากันแล้วแบบก่อนห้างเปิดอ่ะ
มานั่งรอ
จริงๆวันนี้ต้องบอกเลยว่าทุกคนเก่งกันมากเพราะว่าที่นี่
ไปที่ไหนมาก่อน
ไป งานช่องมาครับ
อ่าฮะ
แล้วก็เป็น
อ๋อ
งานช่องก็ร้อนทุกคนก็ร้อนกันนะครับแล้วทุกคนก็ตามมาที่นี่ก็ขอบคุณมากๆเพราะว่าผมเองยังรู้สึกแบบเหนื่อยเลย เขาเสียงไม่ตกแล้ว
ไม่ได้
แล้วที่เซอร์ไพรส์คือออกมาแล้วร้องเพลงแรกได้ดังกว่าผมอีกครับ
เออ
<laughs> เป็นเพลงใหม่ไม่เคยร้องมาก่อนเลยครับ
เฮ้ย เขาร้องได้ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วเท่าที่ฟัง
รู้ โอ้โหรู้ได้ยังไงอ่ะ เพลงแรกเป็นเพลงใหม่มากๆไม่เคยร้อง
อ๋อเพลงแรกใหม่ใหม่แล้วเหรอคะน่ะ
วันใหม่ที่สุดแล้วครับเพลง
ที่คุณเจมส์ร้องใช่ไหมอ๋อ
ใช่ครับไม่เคยร้องที่ไหนมาก่อนครับผมชื่อเพลงแพ้หัวใจตัวเอง
อ๋อ อื
จากละครเรื่องเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้พิเศษ
มเราร้องเพราะมาก นี่แสดงเองร้องเองนะคะ
ครับผม
นะคะเรื่องอาคมด้วย
ก็ว่าทำไมวันนี้มีทั้งหน้ากากมีทั้งเสื้อเพราะว่าไปช็อปมาก่อน
ใช่ครับตัวนี้หน้ากาก
ใช่ไหมคะแล้วก็รีบตามมาถึงนี่
ครับผม
พระรามสี่กับพระรามเก้าไม่ไกลกัน
ยอด
ใกล้ๆใกล้ๆเอาบางนาเหรอคะ
อยู่บางนาครับ บางนาบางเดียวใช่ งานช่องแต่ไม่ได้อยู่พระรามสี่ครับอยู่บางนาครับแต่ก็ดีแล้วครับทุกคนจะได้แบบฟิตแล้วก็แบบ
อ๋อ
ฟิต
ไม่เหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่จริงๆแล้วทุกคนหวังของฟรีอยู่ใช่ไหมคะเพราะว่าเดี๋ยวมี meet and greet อีกเดี๋ยวพลาดใช่ไหม <laughs> เลี้ยงดูปูเสือดีมากนะคะแฟนคลับต้องรีบสมัครกันด่วนนะใครไม่เป็นแฟนคลับของคุณเจมมาเขาเลี้ยงดูปูเสือโรงแรม
นี่ค่ะเดี๋ยว เราขอสมัครด้วยนะ
ได้ครับ
ปีหน้าเราขอไปด้วยนะคุณเจมส์
รอบหน้านะ
ก็ใครที่ไม่ทราบนะครับว่าผมจัดมีอย่างกีแล้วอยากไปสนุกก็มากันได้นะครับผมออกค่าใช้จ่ายให้ครับ
นี่
เจมส์ confirm เพราะว่า
จ้า
รอบที่ผ่านมา 400 คน
400 คน
ครับ
ติด
ค่ะ
รีสอร์ทโรงแรมกันเลย
ปิดกันเลยค่ะ
กลับบ้านไปเป็นลมครับ
Meet and Greet กันทั้งวัน
เช็คบิลเป็นลมครับ
เออนะคะ
เสียงแหบครับ
นี่ต้องน่ารักอย่างนี้
ใช่
ครับผม
เอาต้องมาถามกันต่อดีกว่า เพราะว่ากระแสค่อนข้างจะฮอตมาก
อ่ะ ผลงาน
ใช่ค่ะนะคะกับละครเรื่องนี้
อาคมใช่ไหมครับ
อาคม
เป็นยังไงบ้างคะ on air ไป
2 วัน on air
แค่ 2 วัน
มีใครเกลียดผมยังครับ
เขียนหรือยัง
โอเคครับคือใครที่ไม่ดูละครเรื่องนี้นะครับคือผมเล่นเป็นตัวละครที่ชื่อว่าทรงกฎนะครับหรือไม่ก็ไอคนที่ใส่หน้ากากแล้วก็มีฮู้ดนั่นแหละครับเป็นนักฆ่าครับแล้วก็จะล้างแค้นกลุ่มที่เป็น
จริงเหรอ
คนที่กฎหมายทำอะไรไม่ได้นะเป็นกลุ่มผู้บริหารผู้
ไม่ดี เออ
เดี๋ยวค่ะทำไมที่คอถึงมีสามเหลี่ยมกับวงกลมอะคะ
ธุรกิจ อ๋อ
เอ๊ะ
ยุงกัดครับ ลืมไปเลยอ่ะ
น้องแอล สังเกตอยู่เลย
ลืมเอามาเล่นเลยอ่ะ
เดี๋ยวมาเล่นอ๋อ
มันมีแบบไอ้สามเหลี่ยมวงกลมนั่นนะครับขอยืมก่อนครับ
โอ๊ยอันนั้นใหญ่ไปปะคะ
หาไม่ได้ครับ
<laughs> ถ้าทาบที่คอนี่คงจะแบบ
แลกกันแลกกัน
ถามเขาไหมว่าเขาอยากได้หรือเปล่า
นี่คือสัญลักษณ์ของน้องคิมนะครับเวลาจะไปออกไล่ล่าใครนะครับผมเพราะฉะนั้นก็
คีป ต้อง
ติดตามดูครับละครเรื่องนี้สนุกเราเล่นเองเรายังสนุกเลยครับแล้วมันจะตื่นเต้นไปเรื่อยๆครับอาทิตย์ที่ผ่านมาเปิดตัวมาเริ่มปูเรื่องอาทิตย์นี้วันจันทร์นี้นะครับจะเริ่มมันขึ้นมันขึ้นเรื่อยๆแล้วก็มันมีที่มาที่ไปหมดเลยครับเพราะฉะนั้นอยากให้ติดตามครับ
นี่สัญลักษณ์นี้
เราขอถามได้ไหมคะ
อัน
สัญลักษณ์ทำไมต้องเป็นสัญลักษณ์นี้คะ
นี้ผมก็
เขาให้มาแบบนี้
ผมถามผู้กำกับหลายทีนะครับเขาก็บอกว่าไปเล่นละครไป ไปเข้าฉากไป อะไรประมาณนี้ครับผมก็เลยเอาไปอ่ะตามนี้แหละต่อไปนี้นะถ้าเกิดสมมุติเราจะปล่อยอาคมใส่ใครเราจะทำแบบ
โอ้ย
ปล่อยของ
นะครับไปเล่นกันได้นะครับผมสนุกดีครับ
อ๋อนี่คือวิธีการเล่นของพระเอกนอกจอใช่ไหมคะ
เออ
ครับผม
แฟนคลับถึงกับกุมขมับ
กระแสก็โอเคครับผมอย่าลืมดูด้วยนะครับขอบคุณครับ
ดูด้วย
เออ
ดูด้วย
on air วันไหนนะคะ
วันจันทร์อังคารนะครับผมเป็นตอนที่3ครับทางช่อง3นะครับผม
โอเค
ก็
จันทร์อังคาร
เล่นกับคุณมากกี้
เล่นกับมาร์กี้ มาร์กี้แต่งงานแล้ว
แต่งตอนไหน
ไม่นานนี้เมื่อวานนี้ครับ เอามากกี้ขอพี่ป๊อกขอมากกี้แต่งงานแล้วครับผม
อ๋อ
ครับ
ทำไมคะอกหักเหรอคะ
เปล่าครับดีใจครับ แค่คิดว่าทำไมเราไม่ได้ไป ทำไมเราอยู่ที่นี่ ทำไมพี่ป๊อกไม่ชวนผมไป แต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวกลับมาค่อยเลี้ยงฉลองกันอีกทีครับผม
นะคะนอกจากอาคมยังมีอีกละครมี
ครับผม สายทานหัวใจครับผม
สายทานหัวใจอันนี้ยังถ่ายทำอยู่ใช่ไหมคะ
ถ่ายเสร็จแล้วครับ
ถ่ายเสร็จแล้วด้วยโอ้
ถ่ายเสร็จแล้วก็น่าจะได้ดู ปลายปีนี้ครับผมปลายปีนี้แล้วก็ตอนนี้เริ่มถ่ายละครเรื่องใหม่แล้วครับดวงใจในไฟหนาว
โอ้โห
โอ้ย
ละครต่อเนื่องมากค่ะบอกเลยว่าไม่หายไปไหนนาน
อันนี้เอาไว้ดูหน้าหนาวหรือเปล่าคะเรื่องนี้ไว้ดูหน้าหนาวหรือเปล่า
นะครับ
ทันไหม
ดวงใจในไฟหนาว
ไม่น่าจะทันใช่ไหม
คำนี้ใช่ไหม
ก็ได้นะครับ
ก็ได้
เปิดที่บ้านเปิดแอร์เย็นไหมครับ
ทำไมคะอยากไปอยู่ด้วย
เปล่าครับจะเอาซื้อผ้าห่มมาให้ครับ ครับ
แหม นะนะคะโอ้โหมีละครให้ติดตามต่อเนื่องจริงๆเลยนะคะตอนนี้ก็ชมไปได้นะคะเรื่อยๆเลยกับอาคมจบแล้วอาคมก็จะมีสายทานหัวใจต่ออีก
ครับผม ครับผม ใช่ใช่ใช่
แล้วก็กำลังถ่ายทำนะคะละครอีกด้วย
ใช่ ครับ
นะคะฝากติดตามผลงานคุณเจมมาถ้าเกิดว่าอยากจะแบบตามไลฟ์สไตล์ล่ะเดี๋ยวนี้เราต้อง follow ไงเราชื่นชอบใครเราต้องแบบไป follow ดูไลฟ์สไตล์วันนี้ไปไหนทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยคุณเจมมาค่ะ
ผมแนะนำนะครับให้ไม่ว่าจะเป็นโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มไหนก็ตามนะครับให้ไปแฮชแท็ก
ติดตามใครดี ค่ะ
James Ma เขียนแฮชแท็กแล้วก็ JAMESMA นะครับผมไม่มี R ต่อนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะได้เห็นว่าวันๆผมทำอะไรบ้างครับผมขอบคุณครับหรือไม่ก็ติดตามของข่าวสารของ
เออ
The Touch ก็ได้นะครับเวลาอยากจะมาเจอผมนะครับหรืออยากจะมาร่วมสนุกในกิจกรรมอย่างวันนี้
ค่ะ ค่ะ
ก็ดูทาง The Touch ได้ The Touch BKK ครับ
นี่
น่ารักมาก ใช่เลยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีกับอีกหลากหลายสาขาเนาะก็ติดตามกันได้ค่ะกับ
ค่ะ
The Touch BKK แล้วก็ถ่ายรูปแชร์แล้วแชร์มาที่
แต่ยังไม่จบสิคะ
ทำไมคะ
พอลูกค้า VIP ของเราได้ขึ้นมาหรือยังคะ ลูกค้า VIP
เพลินใช่ไหมคะนั่งฟังกันเพลิน
มองตาเขม็งเลยค่ะเอ๊ะฉันนั่งอยู่นานแล้วนะ
นี่ไงอาคม
ๆเดี๋ยวคุณลูกค้าขึ้นมาก็จะโดนอาคมของ
โดนอาคมไปเลยค่ะ
พระเอกของเราอ่ะ
ผมจะ แปะอาคมให้ทุกคนครับผม
อ่ะ
ขออนุญาตเรียนเชิญนะค
ขออนุญาตค่ะ
เป็นลูก
ะ
เรียนเชิญลูกค้า VIP ของ
ค้า VIP
The Touch ของเรานะคะ
ไม่ธรรมดาจริงๆเลยนะครับ
นะคะไม่ธรรมดาใช่แล้วค่ะ
สำหรับลูกค้า VIP จะมีบัตรเชิญจากเจ้าหน้าที่ <laughs> โดนของยังคะคุณลูกค้าขึ้นมา เปิดกล้องโทรศัพท์มือถือได้เลยนะคะท่านไหนที่เป็นลูกค้า VIP เตรียมโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายรูปได้
ได้ไหมคะ ได้เนาะสวยหรือยังคะโอเคขอบคุณค่ะเดี๋ยวขออนุญาตเอาถ่ายรูปถ่ายกล้องใหญ่ด้วยเนาะ
กล้องใหญ่นะคะ
นะคะสำหรับลูกค้า
อ่ะ
VIP นะคะที่ได้รับบัตรนะคะ VIP ของทาง The Touch ของเราแล้วนะคะ
โอ้โหอันนี้น้องคุณเจมาป่ะคะ
เกาหลีหรือเปล่าคะ
โอ้
สวัสดีครับพี่
เห็นไหมเห็นไหมบอกแล้วว่าสมัยนี้นะคะดูดีเนี่ยทุกคนก็เห็นไหมทุกคนจับจ้องใช่ไหมนี่สูสีกันมาเลยนะเนี่ย
งานเกาก็มา เกาหลีสุดๆ
อยากดูดีเพิ่มความมั่นใจกับตัวเองเนาะบอกว่าหน้าตาดีแล้วอย่าปล่อยปละละเลยนะคะต้องดูแลกันตลอดนะไม่ใช่ถือว่าตัวเองหน้าตาดีแล้วฉันสวยแล้วฉันหล่อแล้ว
เอาอยากกรี๊ดก็กรี๊ดสิครับ
เดี๋ยวคุณคนซ้ายหรือคนขวา คนไหนคะคนซ้ายหรือคนขวาเมื่อกี้
เมื่อกี้โอป้าใช่ไหม ขอบคุณครับ
ในใจคุณเจมาเอาละแฟนคลับฉัน
อันนี้แขก VIP สังเกตนะครับแขก VIP หน้าตาดีกว่าผมอีกครับ
โถ คุณเจมาก็ถ่อมตัวจริงไหมคะไม่จริงหรอกเนาะคุณเจมาหล่อที่สุด
ไม่ผมว่าไม่ใช่
มีสั่นคลอนมีสั่นคลอน บอกแล้วนะคะบอกไม่จำเป็นต้องเป็นดาราค่ะเป็นคนธรรมดาค่ะก็สามารถดูดีได้นะคะดูหล่อได้ดูสวยได้เหมือนกันเนาะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เยี่ยมเลย ครับผม
ลูกค้า VIP ของเราหมดหรือยังเอ่ยสวัสดีค่ะโอ้โหมีความออร่าขึ้น
สวัสดีครับ
โอ้โห
มาเหมือนกันนะคะ
สวัสดีครับนี่
ฉันหันไปนี่ถึงขนาดตะลึงคุณพี่เลยทีเดียวนะคะ
เยี่ยมเลยครับ
คุณพี่คะทำไมมีความออร่าขนาดนี้
ถูกต้อง
บอกว่าเป็นลูกค้าเราแล้วไงคะก็จะมีทั้งความ smart ความดูดีความออร่าค่ะจับแบบนี้เลย
อ๋อขอบพระคุณมากเลย
ขอบพระคุณค่
ครับ
ค่ะนี่
ะ
นี่ครับ
จะนั่งรอ
อ้าวกล้องใหญ่
กล้องใหญ่กล้องใหญ่ค่ะนะคะเดี๋ยวไปกล้องพี่ได้นะภาพสวยๆนะคะจาก The Touch VIP ของเรานะคะ
ครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ
มาค่ะนะคะสำหรับลูกค้า VIP ของทาง The Touch ของเรานะกิจกรรมจะได้แบบรับเยอะมากสำหรับลูกค้า VIP นะคุ้มค่ะบอกเลยค่ะมีเวิร์กช็อปอะไรก็จะแบบว่าได้รับการนะคะตอบรับก่อนเนาะแต่บอกว่าคือลูกค้าไหนที่ไม่เป็น VIP ไม่ต้องเสียใจนะกิจกรรมทุกอย่างคือเราให้ลูกค้าเท่าๆกันเลยนะคะ
ค่ะ มีอีกไหมคะลูกค้า
อืม
VIP ค่ะ
มีไหมเอ่ย
โอเคเนาะครบเรียบร้อย
ครบเรียบร้อยนะคะ
สุดท้ายค่ะคุณเจมาค่ะให้ฝากค่ะเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพร่างกายนะคะแล้วก็
ครับ อืม
The Touch ด้วย ค่ะ
ครับทุกวันนี้พวกเราก็ทำงานกันหนักนะครับ เรียนหนักนะครับ การที่เราทำงานมากเกินไปแล้วเราลืมดูแลตัวเองนะครับ มันเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีนะครับ ถ้าเกิดทำงานมากไปไม่สบายก็ควรจะไปหาหมอเหมือนกันนะครับทำงานมากไปเราหน้าตาดูโทรมดูไม่ค่อยสดใสเราก็ควรจะต้องดูแลตัวเองเช่นกันนะครับควรจะต้องให้กำไรชีวิตให้กำไรร่างกายให้กำไรผิวหน้าเราบ้างครับผมฝากกับ
เนาะ
The Touch ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ค่ะวันนี้ก็ถือว่าเป็นเกียรติมากๆเลยนะคะ อีกหนึ่งสาขาที่คุณเจมมามาร่วมนะคะต้องบอกว่าเป็น grand opening เลยนะคะสำหรับ week นี้สัปดาห์นี้ วันนี้ค่ะนะคะขอเสียงปรบมือนะให้กับคุณเจมมาค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะแล้วค่ะการเดินทางเราต้องขอบคุณเจมามากๆเลยนะคะที่มาร่วมกิจกรรมอย่างต่อเนื่องนะกับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
The Touch ของเรามาโดยตลอดเลยนะคะมามอบความสุขนะคะให้กับนะคะแฟนคลับแล้วก็แขกผู้เกียรติทุกท่านด้วยขอบคุณค่ะต้องบอกว่ากิจกรรมวันนี้นะคะเราจัดอย่างต่อ